Hey, hello, good man Chinon, Mister Mark. Why you block Facebook for me? ภาษาไอโพซีโพเซิงซื่อๆแต่บ่ได้ไปซีกันอีหลีสิบอกหาสิแตกแดกรอกอีหยังให้บักปอบคันไอบ่โพซีโพเซิง เอฟ ซี ไอเขาสิอยู่แนวใด Why you not think? I think think ting ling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  ต้องสร้างหางสันจริงดิงไปปลดบล็อกไอ now. Thank you. ให้มาสิแม่มึง
สำนักข่าวยมทูตนิวรายงานโดยซองดูฮี องค์การอนามัยโลกประกาศออกมาว่าคนที่ตายจากโรคโคโรนาส่วนมากเกิดจากอาการเสียชีวิต
แก้ว สายปาน สายปาน สายปานอยู่สาย คือบ่เผาออกมา
มึงจะโกรธ มึงจะเกลียด มึงจะเครียดให้คนที่นินทามึงได้ แต่มึงสิมาเครียดให้คนที่บ่ให้มึงยืมเงินบ่ได้ชื่อปีปราบ หน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น เก็บไปเผาศพผมเด้อ
เก็บไปเผาศพผม ควาย ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว มันตายบ่อยู่ผู้เดียวน่ะคันอยู่ผู้เดียวมันตายน่ะหลวงพ่อมรณภาพเบิดวัดแล้ว แก้ว
เศรษฐกิจแบบนี้ หากินก็บ่ดี หาสีก็บ่หมานมื้อคืนนี่วันพระกระสือแหมลอยมาแต่หัวกับแสงข่อยก็เลยถามว่าใส่เจ้าไปใส่ละว่าซั่นใส่แหงพะนะกะหังบัดนี่กระด้งกะบ่มีช่วงนี้มันแพงเพิ่นว่าผีโพงบัดนี่แสงก็บ่ได้ใส่ตรงนี้ค่าไฟราคาสูง <laughs> ยากคนผี อันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ คงไม่แสบเท่าเอาตูดไปขูดหิน แม้ขนาดลุงตู่ก็ยังมีทั้งมนทิน แล้วภาษาอะไรหน้าส้นตีนอย่างผมหรือจะสิ้นคนนินทา ฝากไปถึงคนที่ไม่ชอบคลิปผม แต่สันเหลินสันเดิดเข้ามาดูคลิปผม บางคนบอกว่าผมพูดลามก ประทานโทษ แตดก็คือแตดหรือจะให้ผมเรียกหลักกิโลหี หีก็คือหีหรือจะให้ผมเรียกสถานีจอดโคย บางท่านบอกว่าเกิดในสังคมแบบไหนถึงได้พูดจังไรแบบนี้ ผมไม่ได้เกิดจากสังคมสังกะสีไม่ได้เกิดจากสังคมสังกะรี หรือไม่ได้เกิดจากสังคมสงเคราะห์ ผมเกิดจากหีแม่ผมไม่ได้เกิดจากสังคมที่เลวร้าย ไม่ทราบว่ามันเป็นหนักส่วนไหนของจิ๋มแม่คุณ ถ้าไม่ชอบผมก็แค่เลื่อนผ่านไป หรือถ้าไม่ชอบผมมากไปกว่านั้น ผมขอแนะนำให้คุณจูดหมอยตัวเองแล้วก็ตายไปซะ แก้ว แยกย้ายอ่ะ เฮ้ย มึงแนมไหนวะ เมื่อถึงจุดอิ่มตัว สักวันหนึ่งคุณจะคิดได้เองว่าสิ่งที่ควรแสวงหาคือเงินไม่ใช่ความรัก เฉียบ